และช่วงนี้นะคะเรามาพูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรนะคะนายแพทย์ธเนศอมรพิทักษ์กุลค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะทุกวันนี้เราเห็นเครื่องดื่มโดยเฉพาะกาแฟเนี่ยมีให้เลือกเยอะมาก
ครับ
โดยเฉพาะที่นิยมในตอนนี้หลายๆ คนโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ
ฮะ
นิยมดื่มกาแฟลดความอ้วนถามจริงๆค่ะ กลุ่มนี้กาแฟกลุ่มนี้มันส่งผลดีต่อสุขภาพจริงเหรอคะ
ครับจริงๆก็หลายคนเวลาเลือกกินกาแฟก็มีหลายเหตุผลมากๆเลยนะฮะอย่างบางคนก็กินกาแฟเขาเรียกว่าเน้นไปทางลดความอ้วนเพราะว่าเห็นว่ากาแฟเนี่ยหลายคนกินแล้วเนี่ยมันระบายถ่ายได้ดีนะฮะแต่ว่าปัญหาของการกินกาแฟจริงๆก็มีอยู่เยอะเหมือนกันถ้าเกิดเรากินผิดวิธีกินไม่เป็นนะฮะหรือว่าผลิตภัณฑ์กาแฟที่เราเลือกกินไม่มีคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
อย่างอาการที่เจอบ่อยก็คือเช่นเรื่องนอนไม่หลับนะครับเรื่องใจสั่น ยิ่งหลายคนถ้าแบบอายุเยอะๆเนี่ยไอ้ระบบเผาผลาญต่างๆเนี่ยที่เคยดีมันก็ยิ่งแย่ลง
อืม
และหลายคนที่อันเนี้ยก็เลยมีปัญหาเรื่องของไขมันในเลือดสูงเบาหวานความดัน หรือว่าหลายคนมีปัญหาเรื่องถ่ายยากถ่ายไม่สุดนะครับหรือว่ามีสารพิษตกค้างในร่างกายตามมา นั้นจริงไอ้พวกอาการกลุ่มนี้ถ้าเกิดเราไม่เขาเรียกไม่รีบดูแลตั้งแต่เนิ่นๆก็จะมีปัญหาเป็นพวกมะเร็งลำไส้ได้การ เลือกการกินกาแฟเพื่อสุขภาพในการคุมน้ำหนักเนี่ยต้องเลือกให้ถูก
อืม
คือต้องเลือกถูกต้องก็คือไม่ใช่กินกาแฟเพื่อสุขภาพแล้วเราไป อดอาหาร เพราะว่ามันจะยิ่งโหยอาหารมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นจริงการคุมน้ำหนักแบบไม่ให้มี yoyo effect ต้องทานอาหารนะหรือว่าเลือกทานให้ถูกวิธีด้วย
คุณหมอคะแล้วกาแฟทั่วไปกับกาแฟทางเลือกหรือว่ากาแฟเพื่อสุขภาพต่างกันยังไงคะ
อย่างกาแฟทั่วไปเนี่ยส่วนมากมาผสมนมมั่งนมข้นมั่ง
อืม
น้ำเชื่อมน้ำตาลเทียมเข้าไปเพื่อให้มันมีรสชาตินะครับหวานกลมกล่อมทานง่ายนี่คือจุดประสงค์ของกาแฟทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
ก็คือทานเพื่อเอาอร่อยอย่างเดียวเพื่อให้สดชื่นระหว่างวันไม่ง่วงคราวนี้กาแฟเพื่อสุขภาพเนี่ยก็คือการทานมันเป็นกาแฟเพื่อทานเพื่อ ให้เขาเรียกว่าควบคุมน้ำหนักเพื่อทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทำให้เรา
ค่ะ
fit and firm ห่างไกลพวก โรคเรื้อรังต่างๆก็คือพวกไขมันในเลือดสูงเบาหวานความดันโรคหัวใจกาแฟเพื่อสุขภาพเนี่ยสรุปหลักๆเลยเนี่ย เขาเรียกว่าเป็น checklist ถือว่าเป็น checklist แล้วกันว่ากาแฟเพื่อสุขภาพที่ดีต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง
อะไรบ้างคะคุณหมอ
อย่างแรกคือต้องไม่มีแป้งแล้วก็น้ำตาลก็คือเป็นสูตรคีโตอย่างที่สองคือต้องมีอินูลินให้ความหวานแทนน้ำตาล
คืออะไรคะตรงนี้
อินูลินมันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นคาร์โบไฮเดรตแบบหนึ่งนะครับซึ่งไม่ให้พลังงานให้ความหวานอร่อยเหมือนกับเราใส่น้ำตาลอย่างที่3ก็คือต้องเป็นสูตรวีแกนก็คือไม่มีเนื้อสัตว์เลยดังนั้นคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยก็สามารถทานสูตรนี้ได้อย่างที่4คือไม่มีส่วนผสมของนมเพราะว่าจริงๆคนไทยหรือคนเอเชียแพ้นมกันเยอะ
ค่ะ
ซึ่งนมทำให้เป็นสาเหตุของโรคต่างๆเช่นภูมิแพ้ ไขมันในเลือดสูงอะไรเงี้ยตามหรือเป็นเบาหวานอะไรเงี้ยจากแพ้ภูมิตัวเองเยอะมากนะครับ
ค่ะ
อย่างที่ 5 คือต้องมีแคลอรี่ต่ำอันนี้สำคัญมากนะฮะถ้าเรามาดูส่วนผสมถ้ามีแคลอรี่สูงเนี่ย
ค่ะ
ทานไปยังไงก็อ้วน
ค่ะ
ทานไงก็ไม่ดีกับสุขภาพ
ค่ะ
อย่างที่ 6 คือต้องมีไฟเบอร์สูงเพราะว่าพวกไฟเบอร์มันจะช่วยดักจับของเสียในร่างกายเนี่ยออกจากร่างกายได้หมด นะครับกาแฟเพื่อสุขภาพควรจะมีตัวนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็พอมันดักจับได้หมดเนี่ยพวกกาแฟสุขภาพอะที่ดีเลยสามารถทานต่อเนื่องเนี่ยสามารถคุมน้ำหนักได้คุมน้ำตาลไขมันความดันเบาหวานได้
หลังจากเราดื่มเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปทำงานยังไงกับระบบในร่างกายบ้างคะคุณหมอ
กาแฟเพื่อสุขภาพที่ดีเนี่ยจะต้องคุมได้ทั้ง4จุดเลย
ค่ะ
นะครับจุดแรกคือต้อง เหมือนกับว่าต้องกินน้อยทำให้คนที่ทานเนี่ย กินอาหารเข้าไปน้อยแต่รู้สึกอิ่มมันไปปรับให้เขาเรียกว่าทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับสารอาหารเพียงพอด้วย
อืม
จริงๆมันก็ดูแลเรื่องของการกินโดยเวลาเราทานกาแฟกลุ่มนี้ก็จะผสมพวกไฟเบอร์พวกอินูลินหรือพวกบุกเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
มันพอผสมพวกนี้ไปถ้าเราดื่มกาแฟพวกกลุ่มนี้มันจะทำให้เรารู้สึกอิ่มท้อง
อ๋อ
ทำให้เราทานอาหารแทนที่จะเยอะมากๆก็เหลือน้อยลง
อ๋อ
นะครับก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นด้วย
อันนี้คือเขาผสมในกาแฟเลย
ในกาแฟเลยนะครับอย่างที่2คือช่วยเรื่องของระบบเผาผลาญคือคนเราพออายุมากขึ้นการเผาผลาญจะยิ่งแย่ลงครับเป็นทุกคน
ค่ะ ค่ะ
อย่างสังเกตง่ายๆตอนเด็กๆตอนวัยรุ่นเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนกินกี่ชามกินดึกแค่ไหนก็ไม่อ้วนนะฮะกินกี่มื้อเยอะก็ไม่อ้วนแต่ว่าพอเราโตขึ้นอายุเยอะขึ้นเนี่ย
ค่ะ
สังเกตว่าเราแทบไม่กินอะไรเลยน้ำหนักก็ยังขึ้นเลย
พุงป่อง
ใช่อันเนี้ยตรงนี้เองที่ไอเขาเรียกสัญญาณพวกนี้เองร่างกายเตือนว่าระบบเผาผลาญเราไม่ดีละ
ค่ะ
มันมีปัญหาละ
ค่ะ
งั้นกาแฟเพื่อสุขภาพที่ดีก็จะผสมพวกส้มแขกเข้าไป เพราะว่ามันจะช่วยกระตุ้นระบบการเผาผลาญไขมันหรือน้ำตาลในร่างกายเข้าไปด้วย
อ๋อ ค่ะ
จุดที่3คือต้องช่วยเรื่องของการดักจับไขมันคือในร่างกายคนเราเนี่ยมีไขมันอยู่นะฮะหลายคนดูภายนอกดูผอมก็จริงแต่ว่าค่าไขมันในร่างกายไม่ว่าจะเป็นไขมันในเลือดหรือไขมันที่แอบสะสมอยู่ในอวัยวะต่างๆเนี่ย
ค่ะ หรือในตับอย่างนี้นะคะ
ในตับนะครับในหัวใจ ไอ้พวกนี้มันสูง
ค่ะ
และหลายคนที่ผอมมักจะไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยไขมันในร่างกายสูง ซึ่งถ้าเป็นกาแฟสุขภาพก็จะผสมพวกไคโตซานจากพืช
ช่วยยังไงคะ
ไคโตซานมันช่วยดักจับไขมันออกจากร่างกายได้
ค่ะ
นั้นจริงการดักจับไขมันเพื่อเคลียร์ออกมันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราผอมลงได้
อ๋อ
เพราะว่ากลุ่มนี้มันจะช่วยเขาเรียกว่ามันช่วยเคลียร์ช่วยล้างสิ่งสกปรกออกมาพร้อมกับอุจจาระได้อย่างที่4คือต้องช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายได้เต็มที่หลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าตัวเองถ่ายทุกวันแต่ถ่ายไม่หมดไม่สุดความรู้สึกไม่หมดไม่สุดไม่เกลี้ยงท้อง หรือว่าถ่ายแล้วมันมีกลิ่นแรงถ้าเป็นอย่างนี้คือลำไส้ใหญ่ไม่สามารถดีท็อกซ์สารพิษหรือไขมันออกจากร่างกายได้หมดนะครับ
อืม
ดังนั้นจริงการขับถ่ายอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ทำให้สุขภาพดี
ค่ะ
ตัวที่ทำให้สุขภาพดีคือการดีท็อกของเสียออกจากร่างกายทางอุจจาระได้เยอะได้หมดได้สุด
อ๋อ
นะครับซึ่งกาแฟกลุ่มนี้มันก็อาจจะบางคนก็อาจจะใช้กาแฟ หรือว่าถ้าเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพก็จะผสมพวกลูกพรุน
ค่ะ
พวกมะขามป้อมเข้าไป พวกกลุ่มนี้มันจะช่วยดักจับไอ้ของไม่ดีเนี่ยรวมทั้งไขมันเนี่ยออกจากร่างกายได้ครบทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือมันช่วยให้ลำไส้เนี่ย ขับถ่ายอุจจาระได้หมดได้เกลี้ยงท้องมากขึ้น
ค่ะ
แล้วหลายคนที่ทานกลุ่มนี้จะรู้สึกว่าหุ่นดูกระชับขึ้นสบายตัวสบายท้องมากขึ้นเพราะว่ามันไล่กากอาหารไล่อุจจาระที่ตกค้างในร่างกายออกได้หมดเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
พร้อมกับมันดักจับสารพิษออกไปด้วย
ค่ะ
นะครับจริงๆถ้าเกิดการดูแลสุขภาพให้แบบดีที่สุดมันเลยต้องดูแลครบทั้ง4จุดที่กล่าวมา
อ๋อ
จะทำให้มันช่วยทำให้เราเขาเรียกว่าทำให้ผอมลงแบบ slim fit and firm ก็คือผอมลงแบบแข็งแรง แล้วก็สังเกตว่าจะทำให้ผิวพรรณเนี่ย มันใสขึ้น
อืม
ดูหน้าน่าจะใสขึ้นนะครับแล้วมันก็จะห่างไกลพวกแพ็กเกจโรคร้ายทั้งหลายแหละเมื่อกี้ที่บอกคือไขมันในเลือดเบาหวานความดันหัวใจ
ความดันเบาหวาน
แล้วก็มันยังเพิ่มภูมิกันไม่ให้เราป่วยได้ง่ายๆด้วยซึ่งระยะยาวมันจะดีกว่าการดูแลแค่จุดใดจุดหนึ่งครับ
ค่ะ คุณหมอคะแล้วแต่ละวันเนี่ยเราควรจะดื่มมากน้อยแค่ไหนบางคนบอกว่าดื่มมากไปก็ไม่ดีส่งผลเสียต่อสุขภาพ
ครับก็คือ1แก้วต่อวันก็เพียงพอละแต่ว่าบางคนเนี่ยสามารถดื่มได้ถึง2แก้วต่อวัน
อ๋อ
นะครับก็ดูสภาพร่างกายเราอาจจะเริ่มจาก1แก้วดูก่อน
ค่ะ
ว่าทานแล้วเป็นยังไงนะครับถ้าทานแล้วมีปัญหาอยากจะลองเพิ่มเป็น2แก้วก็ลองดูนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราจะสังเกตดูถ้ากินแล้วนอนมีปัญหานอนไม่หลับไหมถ้ากิน2แก้วแล้วนอนไม่หลับก็แสดงว่าเยอะไป
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะลดเหลือ1แก้วนะครับแล้วก็แนะนำว่าให้ทานก่อนเที่ยงจะได้ผลดีกับร่างกายมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นะจริงๆมันเหมาะกับกลุ่มไหนที่ชัดเจนมั่งนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่อายุประมาณ25ปีขึ้นไป
ค่ะ
นะครับพอ25ปีขึ้นไปแล้วเริ่มจะมีไขมันอะไรเกาะเส้นเลือดแล้วก็จะเริ่มเป็นโรคต่างๆตามมาละในสองก็คือกลุ่มคนที่ทำงานหนักนะฮะ
อืม ค่ะ
ทำงานหนักทำงานเยอะนะครับกลุ่มที่3คือกลุ่มที่ เขาเรียกว่าชอบทานอาหารมันๆหรือหวานๆนะครับกลุ่มนี้ก็จะเสี่ยงที่มีปัญหากับสุขภาพ
อื ม ค่ะ
นะครับแล้วก็กลุ่มที่4ก็คือคนที่วัยเกษียณ
ค่ะ
นะครับอันนี้มีปัญหาแน่นอน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลความรู้นะคะสำหรับคนที่ชอบเครื่องดื่มประเภทกาแฟลองดูนะคะเป็นทางเลือกถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าทานกาแฟเดิมๆที่ทานอยู่แล้วเนี่ยทำให้อ้วนด้วยแล้วก็เสี่ยงต่อหลายโรคเรื้อรังด้วยนะคะลองเปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็ไม่เสียหลายใช่ไหมคะคุณผู้ชมวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆแบบนี้กับเราค่ะขอบพระคุณค่ะคุณหมอคะ
ครับยินดีครับ
ช่วงหน้าเรามีผู้หญิงท่านหนึ่งจะมาบอกเล่าประสบการณ์หลังจากที่ดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพแล้วชีวิตเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างพักครู่เดียวค่ะ
ฮอตไลน์สายสุขภาพ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรามาพูดคุยกับคุณผู้หญิงทั้งสองท่านนะคะ จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าการดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพเปลี่ยนแปลงชีวิตเธอไปอย่างไรบ้าง และอีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ค่ะ พูดคุยกับพี่เอคุณชนิดาภาวัชรวิทยา และคุณหนิงภัควดีอมรพิทักษ์กูลค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สองสาวมาพูดคุยให้ข้อมูลเรียกว่าเป็นเคล็ดลับกับผู้หญิงหลายๆคน ที่ยังติดกาแฟรสชาติก่อนที่พี่เอจะทานกาแฟเพื่อสุขภาพตัวนี้ หุ่นรูปร่างเป็นยังไงบ้าง แล้วหลังทานมันเปลี่ยนแปลงชีวิตพี่เอเป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนทานเหรอคะ กว่าจะมาได้เป็นอย่างนี้ มันใช้เวลานานสู้มาเยอะ เจ็บมาเยอะ ลองหลายๆ หลาย ๆ แบรนด์แล้ว มันก็ยังไม่ได้ผลนะคะ แล้วทำให้เราแบบพอกินเข้าไปเยอะ ๆ ที่เราเคยทาน 3 in 1 น่ะ มันก็สะสมตามร่างกายของเราข้างในทั้งไขมันทำให้พุงเราป่อง
น้ำหนักเยอะกว่านี้ไหมคะตอนนั้น
ขึ้นมาเยอะมากหลังจากที่ทานบ่อยๆ ทุกวันใช่ไหมคะเป็น
ค่ะ
10 โลก็ไม่ไหวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คือต้องปรับแล้วค่ะ เพราะว่าเราไม่ไหวกับสุขภาพเรา ยังไงเราก็ยังอยากสวยถึงแม้วัยเราจะล่วงเลยไปแล้วก็ตาม แต่พอมาได้ปรับจากอาหารมื้อแรกที่ลองกินตอนเช้าเป็น Light Coffee ตัวนี้ดูอะค่ะ มันทำให้แบบการขับถ่ายของพี่คล่องมากเลยอะค่ะ
ค่ะ
การขับถ่ายเนี่ยเหมือนมาตามนัดอะค่ะ มันเหมือนคล้ายๆดีท็อกหรือเปล่า
หมายถึงพอดื่มกาแฟปุ๊บเขาจะมาทันทีเลยเหรอคะหลังจากนั้น
รอเวลานั่งสไลด์มือถือแป๊บนึง เดี๋ยวเขาก็มาตามนัดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่ชอบอย่างหนึ่งคือมาตรงนัดทุกวันทุกเช้า
อืม
แต่ไม่จูดๆนะพี่
ไม่จูดๆค่ะ มันไม่ใช่ยาถ่ายอะแต่เขามีสมุนไพรที่มันทำให้เราขับถ่าย ซึ่งมันก็ทำให้สุขภาพเราดีจากภายในใช่ไหมคะแล้วทำให้เราผิวพรรณดีเปล่งปลั่ง
ค่ะ
มันก็ทำให้เราแบบสดชื่นได้จากภายใน อันนี้คือทำให้เราแบบสวยอมตะได้อะ
คุณหมอแบงค์บอกว่าการขับถ่ายที่ถูกต้องเมื่อถ่ายแล้วมันต้องถ่ายแบบเกลี้ยงท้อง
ค่ะ
ถ่ายสุด
กาแฟตัวนี้ถ่ายแล้วเป็นยังไงบ้าง
ถ่ายแล้วหมดจดค่ะ มันเหมือนแบบ ลำไส้เราสะอาดขึ้นนะคะ
เหมือนเราสบายท้องเบาตัวใช่ไหมคะ
สบายท้องเบาตัวค่ะ มันจากที่มันย้วยๆอะพุงมันยุบลงนะคะ
ค่ะ
เช้ามาใครไม่ชอบใส่ชุดสวยๆพุงยุบพุงแฟบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้องถามเจ้าของ Product ว่าในกาแฟตัวนี้มันมีอะไรผสมลงไปบ้างที่บอกว่าดีต่อสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือจริงๆตัวกาแฟเองมันก็ถือว่าเป็นสมุนไพรอยู่แล้วแต่ว่ากาแฟเราต้องเลือกเกรดที่มันดีมีคุณภาพอย่างตัวนี้ก็คือใช้กาแฟอาราบิก้า 100%นะคะแล้วก็หอมด้วยจากมีสมุนไพรเข้าไปอีก20ชนิดนะคะ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยคือมันมีอินูลินถือว่าเป็นแบบพรีไบโอติกนะคะถ้าเกิดคนรู้ก็คือการที่มีพรีไบโอติกเนี่ยช่วยในระบบเรื่อง โปรไบโอติกในร่างกายด้วยช่วยให้จุลินทรีย์ดีเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีนะคะซึ่งอินูลินเนี่ยเราเป็นผักชิโคลี่มีไฟเบอร์สูงนะคะจนทำเป็นแบรนด์ชื่อฟูตาฟิตมาจากเนเธอร์แลนด์
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้ตัวของตัว Light Coffee เนี่ยมี ไฟเบอร์เนี่ยสูงถึง 13,000 มิลลิกรัม แล้วก็น้ำตาลที่เราไม่ได้ใส่เข้าไปเนี่ยแต่ว่ามันมีน้ำตาลธรรมชาติออกจากอินูลินด้วยก็ทำให้มันมีออกรสชาติหวานจากธรรมชาติตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็นอกจากนั้นก็ใส่ไคโตซานจากพืชเพื่อดักจับในการขับไขมันต่างๆนะคะ
อืม อืม
มาจากประเทศเบลเยียม
ค่ะ
แล้วอื่นๆก็เม็ดเจียนะคะถั่วขาว อบเชย ส้มแขกชาเขียวรวมทั้งหมด 20 ชนิดแต่ไม่ได้กลิ่นแรงนะคะ เพราะยังไงกลิ่นกาแฟเขากลบอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
จะใส่ลงไปเนี่ยเพื่อให้ช่วยในการที่ทั้งหมด 6 ฟังก์ชันนะคะ อย่างแรกก็คือตัวนี้เป็นสูตรคีโตนะคะ ไม่มีแป้งเป็นสูตรที่ fit and firm 2 คือเป็นสูตรวีแกน
ค่ะ
เดือนนี้ทานเจทานได้เลยนะคะ
อา
คนที่ทานเจก็ไม่ทานเนื้อสัตว์ทานได้น้ำตาลเนี่ยก็ใช้น้ำตาลธรรมชาติที่หนิงบอกว่าหวานจากอินูลินนะคะ แล้วก็ไม่มีนมหอมจากความมันของถั่วขาวด้วย คนที่แพ้นมก็ทานได้อีก เพราะเรารู้ว่าตัวนี้เหมาะกับผู้ใหญ่จริงๆ
ค่ะ
แล้วก็มีแคลอรี่ที่ต่ำไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีปัญหาสุขภาพทำให้เกิดพวกไขมันความดันเบาหวานโรคหัวใจต่างๆ เพราะว่าถ้าเกิดมีไขมันทรานส์มันไม่ได้หรือว่าแคลอรี่สูงใช่ไหมคะ
อืม
ไฟเบอร์สูงด้วยก็ยิ่งทำให้ขับถ่ายง่าย แล้วก็ทำให้เราไม่อ้วนคงที่ทรงวากับหุ่นเรา แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับ แล้วก็ใจสั่นเพราะว่าท่านี้คาเฟอีนต่ำกว่าทั่วไปเนี่ยถึง 50% ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่หนิงบอกอีกอย่างคือตัวนี้พัฒนาสูตรเนี่ยเราใช้กับคนไข้ด้วยใช่ไหมคะ ก็ตัวนี้เราเรียกว่าพัฒนามาเป็นแบบหลาย ๆ สูตรเลยจนกว่าลงตัวแบบนี้ใช้เวลานานใช้ทีมที่เป็นนักวิจัยของแท้
อืม
แล้วก็ใช้ทีมคุณแพทย์ทีมแพทย์ทำด้วยนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายก็คือเรื่องฟังก์ชันที่เราต้องการจะบอกคือมันมีทั้งหมด 4 ฟังก์ชันค่ะที่มันทำให้ตอบโจทย์คืออิ่มง่ายแล้วก็ไม่หิว เพราะว่าเรามีอินูลินเนี่ยมันเป็นไฟเบอร์สูงมันทำให้แบบอิ่มท้องไงพี่พอลงท้องแล้วก็ตอนช่วงเช้ากินก็จะรู้สึกว่า
อื มๆๆ
อิ่มแล้วบางทีก็ไม่ต้องกินข้าวอะไรอย่างอื่น
อืม
กินตัวนี้ไปก็จบแล้วตอนเช้า
บางคนทำ IF เนี่ยเหมาะเลยใช่ไหมคะ
เหมาะเลยใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่ 2 คือมาช่วยเรื่องระบบขับถ่าย ซึ่งพี่เอก็บอกตอบโจทย์คือไคโตซานจากพืชใช่ไหมคะช่วยในการผลักดันเอาไขมันออกจากร่างกาย
อ๋อ
3 ก็คือการกระตุ้นระบบเผาผลาญของเรานะคะ ซึ่งกาแฟงาดำส้มแขกเนี่ยมันช่วยระบบเผาผลาญลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระด้วย สุดท้ายคือการขับออกได้จดหมดเกลี้ยงเนี่ยคือดีท็อกนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ด้วยลูกพรุนตัวมะขามป้อมตัวกาแฟเองเนี่ยก็ช่วยได้ด้วยในการถ่ายให้สุด
ค่ะ
ให้เรารู้สึกว่าท้องโล่งๆ ไม่มีอะไรค้างคาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปรับสมดุลจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกายให้อยู่ในร่างกายเราเยอะนานๆ พอครบทั้งหมดในการดูองค์รวมทั้งหมดแล้วมันถึงออกมาเป็นกาแฟตัวนี้
ค่ะ
คือคนหลายคนไม่เข้าใจองค์รวมทั้งหมดก็จะทำกาแฟแบบทั่วๆไป
อืม
แต่กาแฟเนี่ยตัวนี้ที่บอกเพราะว่าเราศึกษามาดีเข้าใจปัญหาจริง
ค่ะ
ๆ ของคนที่เขาแบบเจอปัญหาเผชิญจริง ๆ อย่างเงี้ยถึงออกมาได้ ต้องบอกก่อนว่ารสชาติอ่ะมันไม่ได้ดีขนาดว่าเป็นกาแฟสำเร็จรูปแน่นอน อันนั้นมันอร่อยแบบพี่ต้องเข้าใจตรงนั้น
ค่ะ
แต่ว่า
ใช่
ในเมื่อว่าเราอายุมากขึ้นเนี่ยค่ะ เราก็แบบจะไปกินแบบนั้นมันก็ไม่ได้เพราะเสี่ยงอันตรายต่อสุขภาพจะเป็นไขมันความดันเบาหวานคือยังไงแพ็กเกจมันมา
อื
หรือจะไปสุดท้ายคือมะเร็ง
มๆ
แต่ถ้าเกิดอย่างน้อยอ่ะเรายังติดกาแฟอยู่ก็ขอเป็นกาแฟสุขภาพที่
ค่ะ
อย่างน้อยกินแต่ของดีมีประโยชน์เข้าไปก็ได้ประโยชน์ด้วยแล้วก็ยังแบบถูกปาก
ค่ะ อื
อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะลดความถูกปากลงหน่อยสัก20-30%แต่ว่าได้สุขภาพที่ดีกลับมาหลายเท่าเป็นทวีคูณขึ้นหนิงว่ามันคุ้มค่ากว่าค่ะ
ม ค่ะ แต่คุ้มค่าหรือเปล่าต้องถามคุณหนิงว่าวันนี้มาทั้งทีแล้วก็ใกล้จะทานเจกันแล้วด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีโปรโมชั่นอะไรดีๆมาฝากแฟนรายการบ้าง
ก็ถ้าเกิดจะทานเจก็จะแบบมีคาร์โบไฮเดรตเยอะใช่ไหมคะบางคนก็จะกินแบบไฟเบอร์น้อยได้ด้วยเพราะว่าจะกินแต่แป้งก็ยิ่งทำให้ขับถ่ายยากดังนั้นเรามาเตรียมตัวกันเลยนะคะต้อนรับเจก็คือ
ค่ะ
Light Coffee หนิงให้2กล่องแถม1กล่องไปเลยนะคะราคา 1,490 บาทเท่านั้นค่ะจากปกติ 2,100 พิเศษถ้าซื้อ2ชุดวันนี้ครั้งแรกเลยนะคะแถมกระบอกน้ำอัจฉริยะนี่ค่ะสามารถบอกอุณหภูมิได้สแตนเลส304 บอกอุณหภูมิได้เลยนะคะเก็บความร้อนความเย็นได้ด้วยชงกาแฟทานทั้งร้อนและเย็นได้นะโทรมาวันนี้นะคะ
อืม
023999000 ย้ำ 023999000 หรือ add ไลน์ @herbplus ค่ะมีผู้เชี่ยวชาญคำปรึกษาตลอด missed call ก็ถือว่าได้สิทธิ์แล้วนะคะสุขภาพต้องเริ่มสร้างเองนะคะอย่าปล่อยค้างให้แบบสิ่งสกปรกอยู่ตัวเราต้องมีการดีท็อกออกนะคะไม่งั้นแบบผิวพรรณมันก็จะไม่สวยงามใช่ไหมคะพี่เอ
ค่ะ
ใช
ต้อง
่
ผิวจะสวยเหมือนคุณหนิงไหมคะถ้าดื่มกาแฟตัวนี้
เอาจริงๆพี่เอาจริงๆนะที่ผิวหนิงไม่ได้บำรุงแบบของแพงแต่หนิงคือเชื่อว่าอาหารน่ะมันทำให้เราสร้างสุขภาพและผิวพรรณที่ดีพี่หน่อยก็ยังงงอยู่ว่าทุกคนก็บอกว่าโอ้ใช้ครีมแบบแพงๆเป็นหมื่นอะไรเงี้ยนี่บอกด้วยความนี้ด้วยสัตย์จริงไม่เคยใช้ครีมแพงเลยค่ะ
อา ค่ะ
แต่ว่าเราใช้ชีวิตอย่างสุขภาพในการที่กินอาหารที่มีประโยชน์แล้วเราก็รู้ว่าอะไรที่มันดีกับร่างกายอย่างเงี้ยคือหนิงบอกแล้วว่าเราไม่ต้องกินอาหารอร่อยถึงขั้นสุดยอดคืออาหารอร่อยสุดยอดไม่เข้าใจเหมือนกันนะเราทุกครั้งจะบอกแพงๆเนี่ยบางทีเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหากับร่างกายแต่ของที่มันอยู่รอบๆตัวเราเป็นสมุนไพรทำไมมันไม่เคยเห็นทำให้แบบมีปัญหากับสุขภาพหนิงก็เลยกลับมานั่งคิดว่าดังนั้นน่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดในร่างกายของเราดูแลคือการกินค่ะ
อืม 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 ค่ะ
มันก็เลยมาตอบโจทย์ที่เป็นเรื่อง Light Coffee ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วพี่เอนอกจากตัวเองแล้วเนี่ยได้แนะนำคนอื่นทานด้วยไหมคะดื่มด้วยไหมคะกาแฟตัวนี้
เพื่อนๆหรือแม้กระทั่งสามีก็โดนให้ชิมหมดแล้ว
ค่ะ
โดนวางยาเหรอพี่
ทดลองชิม ใช่พอชิมแล้วเขา ไอ้เรื่องรสชาติตอนแรกๆอาจจะไม่ติดใจใช่ไหมคะแต่พอเขาได้แบบว่าเขามีปัญหาเหมือนกันเรื่องการขับถ่ายมันก็เลยทำให้เขาบอกว่าพอมันถ่ายคล่องเขาก็เลยเริ่มที่จะมาอยากจะทดลองกินทุกวันเพราะว่ามัน
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
ช่วยได้เยอะอะค่ะ
อย่างยายหนิงก็เหมือนกันพี่หน่อยอายุ92แล้วค่ะตอนนี้ก็ทานตัว Light Coffee ดื่มคือยายเนี่ย
และ ยังดื่มเหรอคะดื่มได้ด้วยเหรอคะคนแก่
สมัยได้ค่ะคุณยายก่อนหน้านี้ค่ะต้องไปกินกาแฟพวกที่บอก 3 in 1 ตลอดจนเราคุณยายเนี่ยล่าสุดเนี่ยเป็นไขมันความดันใช่ไหมคะแล้วก็หลังๆเริ่มเป็นเรื่องสมองเพราะไขมันเยอะหนิงพอปรับตรงนี้ขึ้นมายายไม่แบบ
ค่ะ อืม
สุขภาพทุกอย่างดีขึ้นทานกาแฟตัวนี้ก็ช่วยขับถ่ายดีแล้วหนิงอะกังวลอีกอย่างคือผู้ใหญ่พออายุเยอะค่ะเวลานั่งในห้องน้ำบางทีแบบมันต้องดันเยอะๆอย่างเงี้ยความดันมันขึ้นสมองหนิงก็เลยบอกอุ้ยไม่อยากให้ยายอยู่สภาพนั้นเราก็เลยแบบว่าเปลี่ยนเป็นกาแฟตัวนี้เพราะว่าตัวนี้คาเฟอีนน้อยกว่าทั่วไปถึงครึ่งหนึ่งค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ นะคะการที่จะเลือกอะไรเข้าสู่ร่างกายโดยเฉพาะเครื่องดื่มที่เราต้องทานเป็นประจำทุกวันเนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้แม้กระทั่งคนแก่ก็สามารถทานได้
ทานได้ค่ะ
นะคะปิดท้ายคุณหนิงให้โปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งกับแฟนรายการ
ค่ะ Light Coffee 2แถม1ค่ะราคาแค่ 1,490 บาทลดจาก 2,100 พิเศษซื้อ2ชุดนะคะหนิงแถม กระบอกน้ำอัจฉริยะบอกอุณหภูมิได้นะคะทำจากสแตนเลสบอกอุณหภูมิน้ำได้เก็บน้ำร้อนน้ำเย็นได้ด้วยโทรมา
ค่ะ
023999000 นะคะ ย้ำ 023999000 หรือ add ไลน์ @herbplus ค่ะ มีผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษาตลอด missed call ก็ถือว่าได้สิทธิ์แล้ว คือตัวนี้กาแฟหลายคนทานซ้ำอีกนะคะ
ค่ะ
แรกๆออกไปคนอาจจะยังงงๆคืออะไร แต่พอแบบทานเรื่อยๆ คือไม่ต้องรอโปรเลยค่ะ
ค่ะ
รีบโทรบอกหมดแล้วรีบสั่งเลย
ค่ะ
ท่องไว้ให้ขึ้นใจเลยค่ะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ
ค่ะ
แม้คุณจะวัยไหนนะคะ
ค่ะ
อันนี้ใกล้เลข6แล้ว เราก็ยังไม่ยอมหยุดสวยเพราะ
อืม ไม่น่าเชื่อเลย
ต้องดูแลรูปร่าง เพราะฉะนั้นถ้าดูแลรูปร่างอาหาร เราก็ต้องดูแลทุกอย่าง แม้กระทั่งกาแฟ อดไม่ได้ที่จะกินกาแฟ ก็ลองเปลี่ยนปรับรสชาติมันอาจจะไม่ถูกใจตอนแรก แต่ว่าพอได้ลองแล้วอะมันดีต่อสุขภาพอะแล้วชีวิตมันดีขึ้น
ค่ะ
แล้วมันผิวพรรณดีขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
มันเปล่งปลั่งจากภายในอะค่ะ
ค่ะ
เพราะขับถ่ายได้ไงพี่
เราก็โอเคขับถ่ายได้คล่อง ใครที่แบบว่านั่งนานๆเนี่ยอยากแนะนำตัวนี้เลย
ค่ะ
มันดีมากห่างไกลโรคพวกริดสีดวง มะเร็งลำไส้
อืม โปรโมชั่นวันนี้ที่คุณหญิงบอกไปลองซื้อไปทานดูนะคะแล้วก็ใกล้จะทานเจกันแล้วด้วยนะคะเหมาะอย่างยิ่งเป็นสูตรคีโตเป็นสูตรวีแกนด้วยวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะคุณหนิงและคุณเอค่ะขอบคุณนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เวลาของเราหมดแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า 13:30 นนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ